คนอ่ะจะมองว่าแบบทุกอย่างมันต้อง perfect ไงมันแค่พลิกความคิดว่าเฮ้ยจากที่มึงต้องมองว่าแบบทุกอย่างต้อง perfect มึงต้องยิงลงทุกลูกแต่กลับกันคนเราแม่งมีพลาดเว้ยแบบว่าถ้าสมมติเจอลูกนั้นสมมติมึงยิงไม่ลงอะไรเงี้ยสมมติเราคิดว่ายิงไม่ลงบางคนก็แบบกูจะไม่ยิงละลูกที่สอง
ใช่ อืมอืม
อะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่มี mindset ว่าเอ้ยเออไม่เป็นไรกูพลาดแล้วก็ปรับเอาว่าเอ้ยกูส่งแรงขาไม่ดีคนป้องกันยืนตรงนี้ปรับมือหน่อยมันก็คือการตอบโต้กับความรู้สึกหรือแบบเหตุการณ์นั้นที่ที่ควรอ่ะมันไม่ใช่แบบยิ่งลอยยิ่งดาวยิ่งดาวประมาณนี้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วเรื่องข้อผิดพลาดอะผมว่าผมก็พลาดเยอะส่วนตัวผมเป็นคนพลาดเยอะมากแค่ผมทำทีมแพ้ก็บ่อยนะผมทำทีม
เนาะ
อืมอืม
แพ้เยอะมากผมเป็นคนที่โค้ชต้องไว้ใจให้ไปต่อบอลอะผมวิ่งขึ้นไปต่อบอลแล้วบอลดันหลุดมือผมแล้วโดนอีกฝั่งซ้ำใต้แป้นผมก็โดนมาแล้วผมเล่นกับโจนาธานเนี่ยผมเล่นกับโจผมเลไม่ลงทำทีมแพ้ผมก็ทำมาแล้วนะครับแต่ผมแบบเลือกที่จะแบบไม่อยู่ตรงนั้นนานผมคิดว่าอ่าใครๆก็พลาดได้แต่แค่แบบมันไม่ควรพลาดสำหรับผมมันไม่ควรพลาดแต่ว่าถามว่ามันพลาดได้ไหมมันก็พลาดไปแล้วใช่ผมก็ต้องแก้ไขจุดนั้นก็ต้องแบบมาโฟกัสมากขึ้นวิธีการฝึกผมก็ต้องจริงจังขึ้นจินตนาการถึงข้อผิดพลาดตรงนั้นให้ได้ตอนซ้อมแล้วก็จะไม่พลาดอีกใช่
อืม อืม อืม
อืม <clears throat>